เราไปเอาตัวเล็กให้ได้หมื่นหนึ่งแล้วเราไปลงโต๊ะใหญ่ เพลงอย่างมันเลย เราโดนอีกแล้ว เราโดนอีกแล้ว มันมันมันเขาหลอกล่อหนูครับ
เขาก็ยืนของเขาเฉย
หุยสองหมื่น ขอบคุณครับลุง
ๆแล้วลูกเต้าเหล่าใครเนี่ยนี่เราอยู่ที่นี่มากี่เดือนกี่ปีแล้วเนี่ยเมืองนี้
เรา หนูหนูน่าจะหนึ่งปีแล้วครับหนูจำได้ว่ามาช่วงคริสต์มาสปีที่แล้วนู่นเลย
มา
นี่ หาคนรับเลี้ยงแล้วหนึ่ง แล้วก็จีเหล็กต่อ สภาพ Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that? Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that? จิมมะ Like that. Like that. Why? กลับมาแล้วแล้วกระบังเรากลับมาแล้ว โอ้ย นะทูเซต เรากลับมาแล้วแล้วกระบัง คิดถึงเราไหม เราคิดถึงลาดกระบังนะ เราไปเอาตัวเล็กให้ได้หมื่นหนึ่งแล้วเราไปลงโต๊ะใหญ่ ว้าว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 สเต็ป กดไลค์ในสตอรี่ เธอฉันดูดี luxury girl สวัสดีจ้าลุงไม่เจอกันตั้งนาน แล้วจะเล่นยังไงต่ออะ รวบรวมความกล้า เธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงยังแบด เธอไม่อิงกับผู้ชายแบดบอย อย่า อย่าทำอย่างนี้นะลุงนะ หกเข้าได้ไหมล่ะ โอ้ย แดงมันเหลี่ยมเราแล้ว นี่ อย่างนี้เลย เดี๋ยววิ่งดิเอ๋ ห้าพันเลย เธอทำไมมันยากจัง อย่านะ เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า ก้าวเข้าไป เฮ้ย เอาดีๆ
A few moments later.
นี่ นี่ นี่แน่ นี่ เอาไม่โดน ไม่โดน นี่ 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 โดนอีกแล้ว เล่นกูอีกแล้วลุง เพลงหนึ่งมันเลย เราโดนอีกแล้ว เราโดนอีกแล้ว นี่แน่ นี่
เป็นไร
หนูโดน
เสียเหรอ
ใช่ครับ หนูโดนอีกแล้วครับ
โดนไปเท่าไหร่
หนูโดนไปประมาณสี่หมื่นห้าหมื่นครับ
โต๊ะไหนโต๊ะเล็กโต๊ะใหญ่
โต๊ะใหญ่เลยครับ เขาขโมยเงินหนูไปหมดเลย หนูมีทั้งตัว
เขาไม่ได้ขโมย หนูไม่แทง
หนู หนูมัน มัน มัน เขาหลอกล่อหนูครับ
เขาก็ยืนของเขาเฉยๆ
หนูเสียใจ
เล่นไปกี่ตาล่ะ
หนูเล่นไปไม่กี่ตาเอง หนูได้มาแล้ว แล้วเขาก็เอาคืนไปหมดเลย
เล่นได้มันไม่ยากมันยากตรงเลิกเล่นจำไว้
หนูก็เลยเศร้า ใช่ครับ
แล้วไปฟาร์มอะไรมาได้สี่หมื่นแล้วไปหมดนะ
หนูไปทำเหล็กมา
เออ แล้วไปขายได้ตังค์ก็มาเล่น
ยังไม่ได้ขายเลยครับ ตังเก็บล้วนๆเลย หนูต้องใช้น่ะ
นั่น
หนูกะว่าหนูจะใช้ไว้ซื้อของขึ้นของครับ
ใช้ทำอะไรอ่ะ
แล้วลุงเขาก็เอาไปหมดเลย
แล้ว แล้วเหล็กจะใช้หรือจะขาย
หนูต้องใช้ครับ
เหรอแล้วมีอะไรขายไหมล่ะ
หนูไม่มีอะไรเลย หนูหมดตัวหมดแล้ว
เหรอ
หนูมีโทรศัพท์ครับ
ไม่มีของ
ลุงสนใจซื้อโทรศัพท์จากหนูไหม
โอ้โห รุ่นไหน
ตอนนี้เป็น iPhone X ครับ แล้ว
iPhone สิบห้า
ใช่ หนูไม่มี iPhone สิบ
หรือ iPhone X
ห้า iPhone X ครับ แล้วก็มี snack bar กับ
iPhone X
teddy bear ลุงสนใจไหมครับ หนูขายหมดเลย
มันใช้ทำอะไรได้บ้าง
snack snack bar เอาไว้กินยามหิวครับลุงรองท้องนิดหน่อยแล้วก็ตุ๊กตาหมีเอาไว้ให้สาวได้เลยครับลุงแล้วก็เค้กวันเกิดสนใจได้เลยครับ
<laughs> โอ้โห
เค้กวันเกิดนี่เอาไว้เซอร์ไพรส์สาว
ไม่ ไม่ให้ลุงไม่ ลุงไม่มีสาวลุงไม่ให้หรอกอ่ะซื้อ snack bar ก็ได้มา
ๆว่า เฮ้ยน่ารักจังเลยลุงให้หนูเท่าไหร่หนูรับหมดเลยครับ หนูมีที่จีเหล็กขายด้วยนะครับลุงเป็นไงหนูเจอคนใจดีแล้วลุงเปิดกระเป๋าหน่อยครับหุ้ยสองหมื่นขอบคุณครับลุง
อืม
ลุงเป็นผู้มีพระคุณชื่ออะไรล่ะจ๊ะ
เราชื่อโปเก้ใช่ไหม
ใช่ลุงรู้ได้ไงอ่ะ
โอ้โหติดเทรนซะขนาดนั้นเราจะจำไม่ได้นะ
มันเงาเงาครับลุงว่าแต่ลุงชื่ออะไรล่ะจ๊ะ
แหม เราเป็นน้องของใครนะพี่ชายเราชื่ออะไรนะ
พี่ชายหนู พี่แท้ๆหนูชื่อเมทัลครับ
ใช่รีบู มันมีอีกคนนะพี่ชายเหรอเราลุงเคยรู้จักรู้สึกเขาเคยขายของให้ลุง
เลออนเหรอ
เออน่าจะเลออนเลออนวันช็อตใช่ไหม
ใช่ครับเลออนมาชอครับ
เออนั่นแหละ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 
เนาะ
รู้จักเลออนใช่ใช่
เขาเป็นคนไม่ค่อยดีลุงอย่าไปสนิทสนมกับเขานะครับ
เป็นไรทำอะไรไม่ดีเหรอเขาก็ไม่มีอะไรนี่
ใช่เขาเป็นคนไม่ค่อยดีเพราะช่วงนี้เขาไม่มีตังค์ครับ
ไม่ดียังไงอ่ะ อ้าวตายแล้ว
แล้วแต่ลุงชื่ออะไรอ่ะอ๋อเขาเอาตังค์ไปลงโต๊ะเหมือนกันครับ
<laughs> เขาตังไปไหนหมดอ่ะ เอาเหรอเวรกรรมแล้ว
ใช่แล้วเขาก็โดนหนูไถ่มา
ติด ติดพนันทั้งพี่ทั้งน้องเลย
ใช่เลยไม่มีใครห้ามใครแล้ว
แล้วไปไหนนะไม่ค่อยเห็นเลยไอ้เลออนมาช่วงไหนทุกทีเมื่อเช้าตอนเช้ามันก็จะอยู่
ช่วง ใช่ครับแต่ว่าเขาน่าจะเพิ่งนอนไปเขาก็เลยน่าจะยังไม่ตื่นครับ
มันอยู่ดึกเหรอ
ใช่โดนหนูใช้แรงงานไปเขาก็เลยอยู่ดึกเลย
ทำทำอะไรฟาร์มอะไร
พี่คนนั้นเขาแอบถ่ายรูปเราครับ
อ๋อเจอาน้องลุงเจอามานี่ดิเมื่อกี้มันเหม่ออยู่ข้างบน
หนูต้องเบาเสียงเพลงแล้วแหละ
อันนี้ก็ผีพนันเหมือนกันตอนแรกเสียไปสองแสนลุงก็ไปตามให้ได้มาแสนแปด
แล้ว
อุ้ย
อันนี้เรานี้โปเก้โดนไปสี่หมื่นคอตกมาเลยพี่ก็เลยซื้อขนมไปสองหมื่นซะ
ชาวผีพนัน ใช่ครับ หนูทั้งเนื้อทั้งตัวเลยสี่หมื่นหนูไม่เหลืออะไรเลยครับ
หวังว่าจะไม่หวังว่าจะไม่ไปต่อทุนนะฮะ
ได้เลยครับลุงหนูสัญญาว่าหนูจะไม่ไปต่อทุน
อืม
เพราะว่าหนูมีเมื่อไหร่หนูค่อยมาโดนเขาหลอกอีกทีหนึ่ง
เมมเมมเบอร์ผมไม่ได้นะ
เบอร์เหรอครับ
เราเราสองคนไม่น่าไม่น่ารู้จักกันนะพากันล่มจมบอกบอกเลย
ครับ ก็
บอกเลยอะ
จะมาก็เดี๋ยวผมเอาเป็น้เพื่อนก็ได้ครับแต่ถ้า
โอ
ถ้าตังค์หมดอ่ะผมก็มีนะไม่รีบไม่มีดอก
อืม
อ้าวไม่มีดอกด้วยเหรอแต่หนูหนูน่าจะบิดนะครับ
แหม
พี่
หนูชอบบิดนะ
พี่บิดเอาไงดี
บิดตัง
โอ้ยพี่ชายเขาอยู่ one shot นะ
แล้วก็มีไม้ไปสองปีด้วยดิ
พี่ชายเขาอยู่
อุ้ย
one shot นะอย่านะ
อะไรนะครับ
ถ้าโปเก้จะขึ้นอะไรยังไม่มีอาวุธใช่ไหม
สวัสดีจ้า อ๋อหนูจะขึ้นไม้พูครับหนูมีอาวุธนิดหน่อย สวัสดีจ้า
มีอะไรบ้างแล้ว
หนูมีไม้กอล์ฟกับ ไม้สองปีครับ แล้วก็มีบงบง
อ๋อ
บงบงอันนี้
ไม่เห็น
มันคืออะไรอ่ะ
เห็นไหมเจีย
เห็นครับพี่มันคืออะไรอ่ะ
ไม่เห็นไหมเจีย
มันคือไม้สั้นๆนะพี่ไม้เคเคอ่ะ
บงบง ใช่
มันฉลองหนึ่งปีครั้งแรกนะบง
อันนี้ฉลองเคเคสตูดิโอด้วย
เรามาไม่ทัน อ๋อในสตูดิโอเหรอ
อ๋อ ผมรับจำนำ
ใช่ครับ
เอามาแล้วมาแล้วเอาแบบขึ้น
นะ
รับรับรับมันมันมอบได้ไหมครับหนูพร้อมจำเลยตอนนี้
นี่แหละวิธีวิธีนักลงทุนนะมีอะไรจำหมดขายหมดอะบอกเลย
ใช่เลย
มีครกมีสากกระเบือจำหมดอะ
ว่าแต่รับรับรถแบบรถห้าโลไหมครับ รถเริ่มต้นน่ะหนูจะจำให้เหมือนกัน
มีรถแรงไหมล่ะอ่ะมีรถแรงนะ
รถแรงรถแรงไม่ได้ครับ
ตึงไหม
รถแรงหนูต้องเก็บไว้ใช้ เพราะว่า
ระวังนะ
มี
มา มาจำที่หน้ากากแดง
เราขับรถอะไรอยู่อ่ะ
อะไรนะครับ
เราขับรถรุ่นอะไรอยู่
หนูขับนีออนครับ
เอเบอร์บู
สองล้าน
หัวคันละห้าล้าน
<laughs> ไม่ใช่
รับจำสองล้าน
ไม่ใช่ เขาเขาซื้อให้หนูนะพี่ใครพี่ชายเขาซื้อให้หนูเป็นของขวัญหนูเลยปล่อยจำไม่ได้ เพื่อ
อืม
จำไว้กับผมก็ได้
โดนเรียกคืน หนูหนูไม่กล้าเอาไปจำครับหนูกลัวโดนเรียกคืนทันกระทันหัน
ไม่แน่หรอกเดี๋ยววันวันไหนหน้ามืดมาก็ไม่แน่
พี่
ใช
สามล้านก็น่าจะปล่อยแล้ว
่ ถ้าเกิดว่าเขาทำร้ายจิตใจหนูโดยการไม่ให้ตังค์หนูหนูก็อาจจะทำลงไปโดยพลการ สภาพ
ก็ถ้าวันไหนจะจำก็ ทักหาพี่เขานะพี่เจ้า พร้อมรับเลย
ได้เลย
แต่ทักมาเอาให้ถูกช่วงเลยครับถ้าไม่ถูกช่วงผมก็เอาเงินไปฝาก
แล้วเราไปพักผ่อนช่วงไหนอะลุงเห็นเราอยู่ตลอดเลยอะ พักผ่อนบ้างไหม
พี่ต้องพักผ่อนบ้างนะคะ
ไม่ว่าจะดึกไม่ว่าจะเช้าไม่ว่าจะอะไรเรานั่นแหละหมายถึงเรานั่นแหละ
อ่ะหนูเหรอ
เออโค้ดเหมือนจะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยอ่ะ
หนู หนูพักช่วง
ฮะ
peak time ครับ
อ๋อโอเคอยู่เพราะว่า
ใช่ peak time หนูหลับ
อืมแล้วทำไมไม่มาช่วงพีคไทม์อ่ะ
นางโกสินะใช่ เพราะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันนอนไม่เป็นเวลา
คนเยอะอ๋อ แล้วก็ปรับเวลาใหม่ดิมาเวลานี้
อุ้ยขอบคุณครับ
มันไม่คงไม่มีเพื่อนเออมา
ใช่หนู
peak time ดีกว่าเพื่อนเยอะแยะ
หนูพยายามที่จะมาอยู่ครับหนูตั้งนาฬิกาปลุกไว้แล้วแต่ว่ามันไม่ยอมปลุกหนูหรือหนูไม่ได้ยินเองก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทรงเดียวกับผมเลยพี่
หนูพยายาม
เออมา peak time ไปเจอเพื่อนๆเล่นกับเพื่อนๆเด็กๆวัยเดียวกันด้วยสนุกด้วยมาเวลานี้มันไม่มีใคร ใช่ล่ะ
ใช่ครับ
ดูดิคนมีอยู่
หนูก็เลยเศร้า
ไม่ถึงร้อยอ่ะ
งั้นหนูพยายาม
เห็นโพสต์ตลอดเลยเหงาไม่มีเพื่อนนู่นนี่นั่น
ช่วง peak time มาหนูก็โพสต์เหงาครับ
ไอ้ลุงก็ไม่ว่าง ก็ทำไมไม่ไปหาเพื่อนล่ะไม่ ไปทำความรู้จักไปเล่นกับใครล่ะ
อ๋อ
เยอะแยะเด็กๆไปเดียวกัน
จริงๆบางทีหนูอยู่กันประมาณสิบคนหนูก็ยังโพสต์เหงาอยู่เลยครับ เนี่ยแปลว่าลุงตกหลุมพรางหนูซะแล้ว
อ้าว เป็นงั้นไป
หนูสบายใจแล้วมีคนเชื่อว่าหนูเหงา
หลุมพรางอะไรอ่ะ เอาก็ไม่รู้อะก็เห็นโพสต์ใครจะไปรู้ล่ะ
ใช่หนูก็เหงาจริงๆนั่นแหละ
เออ เออ แล้วลูกเต้าเหล่าใครเนี่ย
เหงาหนูเป็นลูกตาอุ้ยเขินที่อยู่บะที่อยู่บอนเหมือนกันครับแต่ว่าเขาหายสาบสูญแล้วก็ป๊าป๊าทีโอดอร์
อ๋อทีโอดอร์เคยเห็นบนติดเทรนอยู่แต่ยังไม่เคยเจอตัวจริงอยู่แก๊งไหนอ่ะ
ตอนนี้อยู่ โอ เอส ครับ
อ๋อ ลุงก็รู้จักลุงไอ้ซามูเอลข้าวเหนียว
ข้าวครับข้าวโอ้ข้าว
รู้จักอยู่
โห แล้วแต่หนูยังไม่รู้ชื่อลุงเลยลุงชื่ออะไรนะครับ
เรียกว่าลุงรอนก็ได้
ฮะ
เรียกว่าลุงรอนก็ได้
ลุงรอน
รอเรือ
อ๋อลุงรอนลุงรอนที่เคยไปหาดิวเลอร์กับพี่เลออนใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้อย่าอย่าไปคบกับคนไม่ดีอย่างนั้นเลยครับลุง
ไม่ดียังไงเขาก็ช่วยพาลุงไปดูจุด
จริง
เยอะแยะ
คนเขาไม่ยอมตื่นหรือว่าเขาเป็นคนไม่ดีแล้วช่วงเนี้ย
เออ เขาเขาก็แค่เหนื่อยก็พักเท่านั้นเอง
ข้าวเดี๋ยวข้าวเดี๋ยวข้าวเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
นี่เราอยู่ที่นี่มากี่เดือนกี่ปีแล้วเนี่ยเมืองนี้
หนูหนูน่าจะหนึ่งปีแล้วครับหนูจำได้ว่ามาช่วงคริสต์มาสปีที่แล้วนู่นเลย
มา มาก่อนลุงอีกอะลุงมาก็ประมาณเมษาพฤษภาแล้วมั้ง
โอ้แต่ว่าลุงรวยกว่าหนูแล้ว
เออ ก็ลุงไม่เล่นการพนันไงเออ
อันนี้มันเจ็บจี๊ด
เออ
เดี๋ยวหนูไปกินข้าวก่อนนะครับ
ไม่ทำ โอเคแล้วเจอกันแล้วเจอกันจ้ะแล้วเจอกันจ้ะ
เจอกันครับขอบคุณครับลุง
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บ๊ายบายโชคดีคร
บ๊ายับาย
บ ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
เมออยู่มันเมออยู่มันเมออยู่ไป
โอเค ลืมข้าว แล้วเราก็ขาย snack bar ไปแล้วด้วยเรียบร้อยเลยสามหมื่นนอๆ เฮ้ยถือว่าได้กำไรเลย